สภาพเนี่ย
เหยียดไม่ได้เลย
จ้ะ แขนนี่ก็ยืดได้เทียมเนี่ย
คนไหนป่วยก่อน
คนปีป่วยก่อน แล้วก็อยู่ได้ เหมือนกันนะได้หลายเดือนเหมือนกันนะถึงน้องมาเป็นต่อ เป็นเหมือนปี
แรกเริ่มอาการเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก่อนจะเป็นเนี่ยมันล้มลุกคลุกคลานไอ้เนี่ยตั้งแต่หันก็เดินมาได้เลย เดินมาได้แล้วเข้าห้องน้ำอย่างยังเข้าได้อยู่ อันคานเข้าอีนะคานเข้าคนเดียวได้อยู่แล้วก็เหมือนได้บ่ เหมือนได้บ่กี่เดือนก็ บ่ได้เลยช่วยเหลือตะเกาบ่ได้เลย จนถึงปัจจุบันเนี่ย
คือเขาจะอยู่
แต่ลำบาก
กิจวัตรประจำวันน่ะตั้งแต่เนี่ยกินเนี่ยพบป้อนเข้าป้อนน้ำขี้เหี่ยวอาบน้ำอาบหายนะครับ
ครับ
ทุกอย่างอาบน้ำอาบท่าอย่างเงี้ยก็ต้องอุ้มอาบ
อยู่กัน3 คนเหรอ
เนาะ อยู่กัน3 คน บางครั้งก็ปีเข้าห้องน้ำก่อน เวลาเสร็จเอาปีมาไว้ก็เอาน้องเข้าต่อ
แปลว่าไม่ได้ออกไปทำงานข้างนอก
ทำงานนะจ๊ะ ก็เป็นช่วยเหลือตัวเก่าบ่ได้นะชีเองบ่ได้ ถ่ายเองบ่เข้าห้องน้ำเองบ่ได้เขาต้องช่วยเหลือทุกอย่างแปรงฟันแปรงอย่างสระผมทุกอย่างเลย
ค่าใช้จ่าย ในแต่ละเดือน มาจากไหนบ้าง
บัตร ได้จากคนพิการแล้วก็2 คนนี่แล้วก็บัตรสวัสดิการ เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยเพราะเขาไม่ได้ไปรับจ้างไหน ก็แม่เพิ่นเลิกกันเนาะเลิกกันพอดีละออนนี่อยู่ด้วยป่อมาเสียชีวิต
หลายปีแล้วเหรอ
ปี48อ่ะ ตั้งแต่ท่านก็เลี้ยงเขามา ตอนนั้นเขาก็ยังเดินได้อยู่พอที่นี่ ได้ เหมือนเขาก็เดินมาได้
คุณภาคภูมิ ช่องไหน
ช่องอะไรนะ
ช่องไทยรัฐ
อ๋อ
ไทยรัฐทีวี
ไทยรัฐทีวี
อันนี้ก็ไทยรัฐ
ไทยรัฐทีวี
ติดเตี้ยเนี่ย
ชอบคุณภาคภูมิเหรอครับ
ชอบคุณภาคภูมิ
อ๋อ
กับน้องอะไรอย่าง กับอันปีอย่าง
ที่เขมมาสอนน่ะ เขมมาสอน
ดูบ่อยไหม
ดูบ่อยครับ
โอเค
อิดจะตาย บ่ได้อะ กิ๋นน้ำเองก็บ่ได้
อาศัยกับบัตรสวัสดิการครับ
กิ๋นข้าว ถ้ากิ๋นข้าวอีก
กับเบี้ย
อันนี้เขาต้องป้อน
มีหน่วยงานอย่างที่
ผมก็ได้โน้ตบุ๊กครับ
ก็อยากจะมีผู้ใจบุญหรือว่ามีใครที่จะพอช่วยเหลือตรงนี้ได้นะครับ เราอยากจะผ่านสื่อ ผ่านไปทางสื่อช่วยประสานงานหรือว่าช่วย คนอื่นครับเนาะ หน่วยงานอื่นหรือว่าคนอื่น คนที่พอมีศักยภาพที่พอจะช่วยเหลือเบื้องต้นกับ ครอบครัวของแกได้นะฮะ ถึงวันนี้ก็ หันใจ๋แล้วก็เอ็นดูแกนักครับ ครับ
อันนี้ก็ผมคงจะขอฝากไปยังผู้สื่อข่าวแล้วก็หน่วยงานตี้มีใจ๋บุญใจ๋กุศลนะครับ มาอุปการะดูแลน้องมาดน้องแมน และแม่บัวคำ ได้ใจ๊ชีวิตแบบบ่ลำบากนะครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อ แล้วก็นอน ยังออกอะ